สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะเช้านี้มาอัปเดตนะครับพระปิดตากนกข้างรวยหมื่นล้านนะฮะให้พี่ได้รับชมกันครับมาเมื่อวานพี่ๆนะฮะสอบถามกันเข้ามาเยอะนะพอสมควรเลยนะครับขออัปเดตพระปิดตาให้พี่หน่อยนะครับมีประมาณอ่าสิบแปด ยี่สิบองค์สุดท้ายพี่นะครับเดี๋ยววันนี้มารับชมไปพร้อมกันนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นอ่าพระปิดตาจัมโบ้กนกข้างนะครับออกเมื่อปีอ่าหกเจ็ดนะครับนี่ นะครับวัดจะสร้างออกปีหกเจ็ดเมื่อปีที่แล้วนะครับนะเดี๋ยวนี้เรามารับชมกันนะครับมีมาให้พี่นะครับนะหลายรายการพอสมควรนะครับนะสวยนะฮะวันนี้ครับจะเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเริ่มจากเนื้อเกสรขมิ้นนะครับโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์สองแปดห้ารายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะพร้อมจัดส่งฟรีทุกรายการนะพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปพี่รายการที่สองครับ รายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อผงเกสรขมิ้นครับตะกรุดเงินแท้ครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดห้านะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะพี่นะรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามเนื้อเกสรขมิ้นนะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สามหนึ่งห้ารายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์สองเจ็ดสองครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้ารายการที่ห้าครับรายการนี้นะครับนะเป็นตะกรุดเงินแท้เลขค้นเบอร์เจ็ดศูนย์เนื้อขาวพุทธคุณครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้า รายการที่หกครับนะนี่เนื้อเดียวกันพี่ชายเลขค้นยี่สิบเจ็ดนะครับนะฮะรายการที่หกเลขค้นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับตะกรุดเงินแท้ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสี่สามฮะรายการนี้ก็ตะกรุดเงินแท้เหมือนกันครับรายการที่เจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับจับคู่องไหนครับทักมาพี่นะเดี๋ยวพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับนี่ก็ตะกรุดเงินแท้นะพี่นะเลขโค้ดเบอร์สองห้าหนึ่ง สองห้าศูนย์นะพี่นะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับนะเลขค้นเบอร์สองหกห้านี่ครับตะกรุดเงินแท้เหมือนกันนะพี่นะรายการนี้รายการที่แปดนะครับ หกเจ็ดแปดเอ้ยการที่เก้าโทษทีพี่นะรายการที่เก้าครับนะฮะ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบก็ตะกรุดเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์หนึ่งนะครับ จะมีเอ้ยสองศูนย์สี่นะครับนี่ฮะรายการที่สิบนะครับตะกรุดเงินแท้นะพี่นะเนื้อขาวพุทธคุณครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีน้ำเงินนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับเนื้อว่านฟ้านะครับนะตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับแบ่งปันที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสองครับรายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีแดงครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดสี่ครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดสี่ครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์สามดอกแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับสามดอกเลยตะกรุดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับสิบสามก็เป็นรายการเดียวเมื่อสักครู่นะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดหนึ่งครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกเนื้อว่านสีแดงครับรายการที่รายการที่สิบสามนะครับนะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสี่ครับเลขค้นเบอร์สองสี่ห้านะครับเลขค้นเบอร์สองสี่ห้าครับรายการนี้เอาไปครับรายการที่สิบสี่นะครับแบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า สิบห้าก็มาต่อครับสีแดงเหมือนกันครับพี่ชายนะครับตะกรุดทองทิพย์สามดอกเลขค้นเบอร์สองห้าหนึ่งฮะรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบหกครับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปตะกรุดทองทิพย์สามดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเก้าครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหก ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะนี่อีกหนึ่งรายการหายากๆครับกับเนื้อผงเทาผงธูปปัดทองไอ้ปัดนาคนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สองห้าสองหามเงินหามทองพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบแปดนะฮะ รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้มาเป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะปิดแผ่นเงินนะฮะตะกรุดทองแดงสามดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่รายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับแบ่งปันที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเลขค้นเบอร์แปดสิบเจ็ดนะครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่ นะฮะ สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบก็รายการเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการยี่สิบเลขค้นเบอร์หกสิบสามรวมกันได้เก้าครับรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้ก็เลขค้นเบอร์แปดสิบห้ารายการนี้ก็แบ่งปันเหมือนเดิมครับสองร้อยแปดสิบบาทครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองเลขค้นเบอร์สองเก้าแปดนะครับสองเก้าแปดนะพี่นะรายการเนื้อเทาผงธูปปิดแผ่นเงินตะกรุดทองแดงสามดอกรายการเดียวกันพี่นะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะสวยๆเลยยี่สิบสองครับพี่นะยี่สิบสองนะ นี่ฮะ ต่อมารายการยี่สิบสามครับอีกหนึ่งรายการพี่ชายเหมือนกันครับพี่นะเลขค้นเบอร์แปดหนึ่งรวมกันเก้ารายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะสำหรับรายการที่ยี่สิบสามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับนะปิดแผ่นทองโรยจีวรหลวงปู่แน่นๆเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าห้ารายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบ สี่ฮะนี่ฮะ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูปปิดแผ่นทองนะครับโรยจีวรนะครับเลขค้นเบอร์สองหกสามรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับรายการนี้ก็เนื้อเทาผงธูปโรยจีวรหลวงปู่ปิดแผ่นทองด้านหน้าเลขค้นเบอร์สองห้าเก้ารายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูปโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์สามสี่เก้าปิดแผ่นทองด้านหน้ารายการนี้นะครับนะ เอ่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับ นะฮะสำหรับนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบเจ็ดรายการชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันเข้ามาได้เลยสำหรับนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับนะขอโทษท้ายคลิปนิดนึงนะครับมีผมปิดมาแต่แต่กระเทาะนิดนึงนะกระเทาะนิดนึงคู่นี้นะเป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีคุกว่านแร่เหล็กน้ำพีนะตะกรุดทองแดงสองดอกรายการนี้ถือว่าเป็นรายการสวยๆเลยนะแค่กระเทาะมานิดนึงพี่นะครับรายการนี้นะครับใครจะรับแจ้งน้องได้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทได้ไปสององค์เลยนะปล่อยขาดทุนให้นะครับนะตอนนี้กราบขอบคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ